แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
การปรับภาษีนะคะจะเป็นภาษีสรรพสามิตรถยนต์นะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เรื่องนี้ทางด้านของคุณเผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยปัจจุบันเนี่ยถือว่าแข่งขันกันสูงค่ะแล้วก็ยังไม่ทราบชัดเจนนะคะว่าจะไปทิศทางใดเช่นจะไปในทางยานยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่นะคะหรือที่เรียกว่า บี อี วี หรือรถยนต์ Plug-in Hybrid นะคะหรือ พี เอช อี วี ขณะที่โครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์ที่เอ็นเอียงมาทางรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบ ดังนั้นคลังต้องรักษาสมดุลเรื่องของโครงสร้างภาษีทั้งระบบ ทางนี้ค่ะโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์เนี่ยไม่ไปทำร้ายอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปภายในอย่างรุนแรงและรวดเร็วจนเกินไป เพราะการดำรงอยู่ของสายการผลิต หรือ supply chain ของอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปภายในเนี่ยมีมาก หากอุตสาหกรรมนี้ได้รับผลกระทบก็จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ และส่งผลกับการจ้างงานได้ดังนั้นเนี่ยการสนับสนุนนะคะเรื่องของการดำเนินการให้อุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปภายในเนี่ยนะคะก็จำเป็นต้องดำเนินการอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ รายงานก็แจ้งว่าตามที่คอรอมอมีมติเห็นชอบนะคะตามข้อเสนอของคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ เรื่องการปรับโครงสร้างภาษีรถยนต์เพื่อให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์ไฟฟ้าของภูมิภาคอาเซียนและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์สันดาปปัจจุบันเนี่ยมีการคิดอัตราภาษีที่ขึ้นอยู่กับการปล่อยคาร์บอนของรถยนต์ อย่างเช่นหากปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมต่อกิโลเมตรนะคะ กรณีที่เป็นรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน อี สิบ อี ยี่สิบ จะมีอัตราภาษีสรรพสามิตอยู่ที่ร้อยละยี่สิบห้า กรณีที่ใช้ อี แปดสิบห้า แล้วก็ เอ็น จี วี อัตราภาษีจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบ และหากปล่อยมากกว่า สองร้อย กรัมต่อกิโลเมตร อัตราภาษีก็จะอยู่ที่ร้อยละสามสิบห้า แล้วก็ร้อยละสามสิบ ตามลำดับ สำหรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์สันดาปใหม่ค่ะมีระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะจูงใจให้ผลิตรถยนต์ที่ปล่อยคาร์บอนน้อยค่ะ เช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รถยนต์สันดาปที่ปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมต่อกิโลเมตร อัตราภาษีจะอยู่ที่ร้อยละสิบสาม แต่จะปรับเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เป็นร้อยละสิบสี่ และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะปรับเพิ่มเป็นร้อยละสิบห้า ส่วนรถยนต์ที่ปล่อยคาร์บอนมากกว่า สองร้อย กรัมต่อกิโลเมตร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อัตราภาษีอยู่ที่ร้อยละสามสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็จะอยู่ที่ร้อยละสามสิบหก ส่วนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อัตราภาษีจะขยับขึ้นเป็นร้อยละสามสิบแปด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ